เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
เมตตาเพิ่นอ่าฮักเฮาเพียงเฮานะครับ ผมผู้ใดลองผิดกับมาได้กับสิหน่อยลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยเนาะ
ครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี สิบสี่ พ่อยกแม่ยกว่าไงครับ ครับก็พูดได้เลยนะครับว่าสนุกสนานนะครับ สมกับเงินที่ซื้อตั๋วมานะครับ ไม่ว่าช่วงร้อง ร้องรำทำเพลงนะครับ นักดนตรีนักแสดงร้องเล่นเต้นรำอย่างเต็มที่มากนะครับ เข้าถึงบทเข้าถึงอารมณ์ ทุกคนสู้ทุกคนตั้งใจมากนะครับ คุ้มกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี ของเรา ให้มานะครับ สุดจริงๆนะครับตก
ยังไม่หยุดอีก พวกมึงเนี่ย
ช่วงการแสดงน้องๆทุกคนก็เล่นเต็มที่ครับ สมบทบาท ที่ได้รับทุกคนนะครับ เล่นแบบสุดความสามารถทุกคนนะครับ ครับผม จบการแสดงมาพวงมาลัยก็ล้นคอนะครับ น้องๆ เอฟ ซี น้องๆ แฟนคลับน้องๆครับ มอบ พวงมาลัยน้ำใจ ให้อีกหนึ่งประเด็นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนะครับ ก็คือ น้องคอปเตอร์นะครับ เมื่อคืนนี้พวงมาลัยเยอะมากนะครับ เต็มคอเลยครับ หวังว่าคงไม่มีประเด็นดราม่าอะไรกับน้องนะครับ น้องก็ ทำงานเต็มที่นะครับ
พี่แดนเซอร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผม
ครับผมก็หลายสิ่งหลายอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับ ผู้คนก็ชอบอยากดู อี พี ถัดไปนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้น้องๆโตเกียวมิวสิกนะครับ เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรา เหนืออื่นสิ่งใดนั้น ขาดคนนี้เขาไม่ได้เลยนะครับ ผู้บริหารของเรานะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เชื่อมั่นว่า เอฟ ซี ทุกคน รวมถึงแอดด้วย ก็จะเป็นกำลังใจให้เขาเสมอนะครับ บอสของเรานะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม